สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้แบบ อยากนึกอยากกินขนมปังนะคะ แต่ก็อยากจะทำเองเนาะก็ไปรื้อดูตู้เย็นเพราะว่าซื้อยีสต์มาไว้ในตู้เย็นนานมากนะคะว่าทำครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่จำไม่ได้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นยีสต์ที่เราเปิดใช้แล้วนะคะ แต่ว่าเราปิดอย่างเงี้ยแล้วเราก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดลองดูว่ายีสต์เรา ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะคะเนี่ยอันดับแรกก็มี ใช้น้ำอุ่นนะคะ น้ำอุ่นประมาณนี้นะคะ แล้วก็ มีน้ำตาลทรายนะคะ เพื่อเป็นอาหารของยีสต์นะคะ นี่เราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปนะคะ แล้วก็คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ทดลองว่ายังใช้ได้เพราะน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะ เราก็ ตักยีสต์ลงไปนะคะ เราก็จะตักยีสต์ลงไปประมาณ2ช้อนชานะคะ แล้วก็คนกับยีสต์กับน้ำตาลกับน้ำนี่ให้เขาละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ตั้งเวลาไว้ประมาณ10นาทีนะคะ ว่าจะดูว่าใช้ได้หรือเปล่าจะได้ทำขนมปังไว้ทานนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะคนให้เขาเข้ากันแบบนี้นะคะ ทิ้งไว้ประมาณ10นาทีค่ะ เนี่ยค่ะ จริงๆมันหมดอายุไปตั้งนานแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี116หมดอายุไปตั้งแต่ปี18นะคะ นี่ค่ะยีสต์เราก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ เพราะเราเก็บในตู้เย็นยังดีนะคะ แต่อีกถุงหนึ่งที่ยังไม่ได้เปิดนี่ก็หมดอายุแล้วเหมือนกันนะคะ แต่ว่าอยู่ในตู้เย็นตลอดเรายังไม่ได้เปิดใช้ ก็คิดว่าคงน่าจะใช้ได้เหมือนกันเพราะว่าขนาดถุงที่เปิดแล้วหมดอายุเราก็ยังใช้ได้นะคะนี่แหละวิธีการเก็บยีสต์ที่ดีก็คือต้องอยู่ในตู้เย็นตลอดนะคะ ยีสต์เขาก็ยังใช้ได้นะคะ นี่แล้วเราก็จะได้มียีสต์ไว้ทำขนมปังไว้นานๆนะคะ เปิดแล้วก็ ยังใช้ได้อยู่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่รับชม สวัสดีค่ะ